สวัสดีค่ะ กลุ่ม กลุ่มของดิฉัน มีสมาชิกอยู่สองคนนะคะ ดิฉันนางสาวลุงศรีคำคูบอลชื่อเล่นบีนะคะ
ดิฉันนางสาวอัญธิกา ปาโท ชื่อเล่นบีสวยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ดิฉันจะมาทดสอบ เอ้ยไม่ใช่ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการปั่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ แล้วอันนี้คือเครื่องปั่นนะคะดิฉัน ฉันก็จะเอาน้ำแข็งบดใส่นะคะ รอแป๊บหนึ่ง เออมาก็ได้นะเลย ค่ะ นี่นะคะต้องใช้น้ำแข็งบดแบบนี้นะคะ ก็ใส่ประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตามมานี่เลยค่ะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ และนี่จะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ น้ำตาลนะคะ เราก็ใส่ อันนี้คือแก้วช็อตนะคะ เราจะใส่ สาม แก้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ และสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใส่ประมาณ ใส่ประมาณยี่สิบลูกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ต้อง ทำให้มันละลายก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าเครื่องปั่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องปั่นจะพังนะคะ น้ำน้ำ เราก็จะหยอดน้ำลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันปั่นง่ายๆขึ้น
หยอดนะ หยดนะ
ค่ะแล้วเราก็จะทำการปั่นเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้องใช้มือค่อยๆกดอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ละเอียด เครื่องปั่นมันจะปรับความเร็วได้นะคะ กล้องมาใกล้ๆเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นหมุนนะคะ หมุนความเร็วนะคะ แล้วก็หมุนแล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมไป เหมือนเครื่องปั่นจะพังเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้ว เราก็จะเตรียมโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้เราก็จะเสิร์ฟเป็น ใส่แก้วยาวๆแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะน่ากินแค่ไหน เราก็หยอดโยเกิร์ตนะคะลงไป ถ้าเราต้องการตกแต่งเราก็สามารถทำเป็นชั้นเป็นชั้นได้นะคะนี่ แบบนี้นะคะ จะเห็นโยเกิร์ตเป็นชั้นนะคะ เราก็ใส่ไปอีกรอบนึง นี่นะคะ ก็ตบท้ายด้วยโยเกิร์ตค่ะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ต ของกลุ่มดิฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ